เอาละผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fifa Online สามนะครับอยู่กับผมนะครับ อาร์ พี ที เอช Channel นะก่อนอื่นแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สาวกเกม Fifa Online สามทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันกับตอน แลกชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำเรทราคาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันจะกำไรหรือเจ๊งหรือว่าถ้ากำไรเนี่ยมันจะกำไรสักเท่าไหร่กันนะครับ ก็เราจะเริ่มจากเรทราคาสองร้อยล้านขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะขยับขึ้นไปทีละสองร้อย สองร้อยนะ ก็สรุปที่ผมดูดูมาแล้วก็จะมีประมาณเจ็ดชุดนะครับแล้วก็ อีกสามชุดหลังเนี่ยผมก็จะทำมาให้ครบสิบชุดแต่ก็จะเป็นราคาไหนก็ค่อยดูกันเนาะโอเคเราก็มาดูกันที่ชุดแรกเลยนะครับเริ่มจากสองร้อยล้านเนาะ ราคาชุดแรกนะครับมูลค่ารวมอยู่ที่สองร้อยสิบห้าล้านนะครับมา อ่าเซลซีนะครับแสงม่วงนะครับ มาเซลซีเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ดาวิดหลุยบอก ที่ผมเคยซื้อในตลาดตอนนั้นน่าจะสองร้อยห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าจะเท่าไหร่นะ โอ้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็ชุดแรกครับคุ้มไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวก็ไปดูกันกับชุดต่อไปครับผม โอเคนะครับก็มาดูต่อในชุดที่สองนี้นะครับซึ่งชุดนี้ราคาเรทจะอยู่ที่ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ ก็จะต่อจากดาวิดลุยนะครับที่ได้จากชุดก่อนหน้านี้นะครับ มูลค่ารวมของชุดนี้นะครับที่ผมจะใช้ก็คือ สี่ร้อยสิบสี่ เอ็ม นะครับก็เกินมานิดๆหน่อยๆเองเนาะก็คงไม่ว่ากันนะครับโอเคเราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะออกหน้าไหนมาดูกันฮะ โอ้โหราคาอัพอีก ก็เพิ่มมาอีก สาม เอ็ม นะครับอ่ะมาดูกันครับผม โอ้เวอร์เบสนะครับ ปารีก็เป็นเวลตินะอาเซก็แรมซี่ครับผม มาดูที่เวอร์เบสนะครับตัวความหวังของเราครับผมเป็นใครเท่าไหร่มา โอ้ติมาเรียบวกสองฮะ อืมก็กำไรอยู่นะฮะกำไรประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับประมาณนั้นเนาะ เอาฮะต่อเนื่องไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อกับชุดที่สามครับ เอาละผมก็มาดูต่อกับชุดที่สามเลยนะครับซึ่งชุดนี้นะครับเรทราคาจะอยู่ที่หกร้อยล้าน เอ็ม นะครับ หกร้อยล้าน เอ็ม อะไรล่ะหกร้อย เอ็ม นะครับ ก็ตัวเป้านะครับก็อยู่ยังเป็นดิมาเรียนะที่ได้กำไรจากชุดก่อนหน้านี้นะครับก็จะต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มงบเข้าไปเนาะโอเคก็ดูกันฮะว่ายังจะคุ้มต่อเนื่องหรือเปล่านะครับมูลค่ารวมนะครับอยู่ที่หกร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะ โอเคมาฮะ สเปอร์ครับ เดมเบเล่นะครับบวกหก นักเตะไทยก็เป็นธีรทรนะครับบวกสองอ่ะลียงก่อนนะฮะโอ้ลียง อุมติตี้นะครับบวกแปดกับเงินอีก สี่สิบ เอ็ม ไม่แน่ครับไม่แน่อินเตอร์ฮะ อินเตอร์เป็นเพเลซิกนะครับบวกสี่ ราคาก็ประมาณนี้นะฮะก็คุ้มแน่นอนนะครับผม คุ้มเท่าไหร่ครับประมาณสองร้อยยี่สิบ เอ็ม นะคุ้มนะครับแหม่สวยงามครับกรอบทอง เอาฮะเดี๋ยวก็ไปดูกับ rate ราคาแปดร้อยกันต่อครับผม มาดูกันต่อกับราคา rate แปดร้อย เอ็ม เลยนะครับผมก็ ใช้อุมติตี้นะครับบวกแปดต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็เสียดายนะครับ แต่ด้วยความที่ต้องการให้มันต่อเนื่องเนาะก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่เป็นไรมาดูนะครับ ราคารวมของชุดนี้ครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะคุ้มต่อเนื่องหรือเปล่าเนาะ มาฮะดูนะครับผม โอ้เป็นเรอัลมาดริดสองตัวนะครับแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกเนาะโอเคก็ เรอัลมาดริด กรอบเหลืองนะฮะ โดบวกสามนะครับ อ่ะไบเยิร์นครับ ไบเยิร์นเป็นเลวานดอฟสกี้ครับบวกหกนะ ปี อี ซี นะส่วน เรอัลมาดริดผมเปิดคู่เลยมา อ่าเป็นลามอสนะครับ ศูนย์หกนะครับบวกห้ากับคริสโตโรนัลโดบวกหกนะถ้าจำไม่ผิดนะครับบวกห้าจะประมาณ หกเจ็ดร้อย นะบวกหกคงพันกว่าแน่นอนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เอาฮะลามอสครับหนึ่งร้อย เอ็ม นะ ก็คริสโตตัวนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับเลวานก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ฮะโดบวกหก คาดผิดไปหน่อยนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าสิบเก้า เอ็ม นะก็ยังกำไรนะครับกำไรประมาณร้อยกว่า เอ็ม เลยนะเอาฮะต่อยอดได้ถึงชุดหน้าแน่นอนครับโอเค ผมมา เอาครับเดี๋ยวไปดูเรทราคา หนึ่งพัน กันต่อครับผม อ่าฮะตอนนี้เราก็อยู่กับชุดที่ห้าแล้วนะครับซึ่งชุดนี้นะครับจะอยู่ในเรทราคา หนึ่งพัน เอ็ม นะหลายๆคนอาจจะได้ดูคลิปแบบแลกเปลี่ยนก่อนหน้านี้ของผมมาแล้วนะครับซึ่งก็ จะใช้เรทราคา หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่โอเคมาดูนะครับ ก็ราคารวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก ห้า เอ็ม เนาะก็เกินมาไม่มากนะครับไปดูนะครับ แป๊บนึงนะฮะโอ้โหก็เพิ่มมาเลยนะครับจากร้อยกับอีก ห้า เอ็ม เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามสิบ เอ็ม เลยนะมาดูนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เวอร์ลีเจนนะครับผม ฮะอาร์เซนอลครับผม แรมซี่บวกสี่นะครับ เซาท์แฮมป์ตันนี่ผมคิดว่านี่เป็นวันไดหรือไม่ก็พวกเงินนะฮะ เบอร์ทานนะครับบวกแปด อืมตอนอยู่กับเชลซีนี้ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ครับมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนี่ฟอร์มรุ่งเลยนะ มันดูครับ อืมอิบบาบวกเจ็ด เทพเจ้าฮะทำไมไม่บวกแปดเนี่ย ฮะเวอริเจนครับ โอ้โห แฟงเดอะบัวบวกสามราคาก็กำไรแน่นอนนะฮะตอนนี้ โอ้โห เทพเจ้าครับ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม แล้วก็บวกแปดครับ เก้าร้อยสี่สิบ เอ็ม นะฮะ ก็คงเป็นใครไม่ได้นะฮะ นอกจากสลาตันนะครับผมกำไรนะฮะกำไรเน้นๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันกับเรทราคา หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม กันต่อครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับชุดที่หกแล้วนะครับ ซึ่งชุดที่หกนี้เรทราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม นะ quest ก็นี่ครับบวกสี่ สี่คนแล้วก็ quest สอง quest ที่อะไรล่ะ มูลค่านะครับ นักเตะสองล้านห้าขึ้นไปครับผม โอเค มา มูลค่ารวมนะครับ ของชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กับอีก สี่ เอ็ม มา โอ้ สวยครับ ทุกตัวเป็นแสงม่วงหมดเลยนะ ผมคิดว่าเรอัลมาดริดจะต้องเป็นบวกแปดบวกบวกก็คงเป็นเควินเดอะบอยปีเก่าๆนะฮะเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ไม่แน่ใจนะอ่ะฮะ มาดูกันครับผมบวกบวกก่อนเลยนะผมว่าเปิดทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวคุณลุ้นราคานะ อืมมาดริดไม่เป็นนะฮะ แต่เซาท์แฮมป์ตันเป็นเบอร์ทานบวกแปดนะครับ ก็ส่วนบวกบวกนะฮะเป็นโรดิเกสนะฮะเบอร์ริเจนนะครับเป็นเดโคเนาะราคาก็ประมาณนี้ครับผม อืมกำไรอีกแล้วนะครับกำไรหนึ่งพัน หนึ่งพันเยี่ยอะไรสองร้อย เอ็ม นะฮะ เฮ้ยสองร้อยไหนสองร้อยเก้าสิบครับ ประมาณนั้นนะกำไรนะครับกำไร โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปดูกับเรทราคา หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม กันต่อครับผม ก็ต่อกันเลยกับเรทราคา หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับผม ก่อนหน้านี้นะฮะ ได้อิปปาบวกเจ็ดมานะ ก็เอามาต่อกันกับชุดนี้เลย มูลค่ารวมของชุดนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เอ็ม นะครับ เกือบสุดละทำใจให้พร้อม กายพร้อม กดฮะ โอ้โห เอ เอส โมร็อกโก
Wow.
ฟันเกาบวกแปด ใครวะ ตอนนี้ก็ดังเยอะนะฮะ มอสโกตอนนี้ มอสโกที่อะไร โมนาโคนะครับ นักเตะดังๆเยอะมากนะ ตอนนี้ขายออกได้เยอะนะฮะ เอาฮะ โปแลนด์คู่นี่เป็นใคร บวกห้ากับบวกหกซอมตันฮะ ออสตินนะฮะ บวกห้าครับผม โกครับผม ผมคิดว่าก็ให้เป็นฟันเกาบวกแปด ถ้าไม่อย่างนี้ก็ได้เป็นเงิน นะฮะ ใคร โอ้โหโรลิเกตบวกแปดครับผม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เอ็ม โอ้โห ผมก็ว่าตอนแรกจะจบแล้วนะ จะจบแล้วเนี่ย ยังกำไรให้ผมได้นะครับ สัตว์เอ้ย เอากูเสียวไอ้สัตว์ อ่ะฮะ สวยครับผม เอาละผมก็สำหรับชุดที่แปดนี้นะครับ ผมจะทำให้เรทราคาใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม มากที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ มูลค่าที่ได้ใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม ที่สุดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะ ผมทำสุดๆให้ได้เท่านี้แล้วนะครับ บวกกับ quest ที่มันพอละเอียดนิดนึงนะ มาดูนะฮะ โอ้โห อัพอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ ก็ลดลงมาหน่อยนึงนะครับ ลดประมาณลดมาประมาณ สามแสน เนาะ โอเคครับ ไปดูนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ มา โอ้โห บาซ่าคู่เลยว่ะ มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งบวกแปดแน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้น เชลซีครับผม เชลซีก็เป็นมาติกนะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับแมนยูแล้วนะ ซึ่งฟอร์มอุ่นเครื่องนัดแรกถือว่าใช้ได้เลยนะ
Wow.
ฮะ บาซ่าครับ บาซ่าปิเก้บวกสามนะครับผม อันนี้ผมเปิดพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปดูราคาครับ มา อ่า ว่าแล้วนะฮะ ต้องมีบวกแปดตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือหลุยส์ซัวเรสสิบสี่ทีครับผม แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นเนย์มาร์สี่นะครับ สองพันสิบหก นะฮะ ซึ่งก็ย้ายไปอยู่กับปารีสแล้วนะฮะ ค่าตัวเป็นสถิติโลกนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรนะ ตีเป็นเงินปอนด์ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับผม ราคาครับผม นี่ฮะ ตามนี้นะหลุยส์ซัวเรสบวกแปดครับ เท่าไหร่ โอ้ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ ครับผมถึงกับอึ้งเลยอะ กำไรสองเท่าเลยนะครับ สวยครับผม เอามาครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองจุดสุดท้ายครับผม นะครับ อยากได้หน้าดีๆโหดๆกับเขาบ้างนะครับ มา เออเวอร์เบสกับมัลลิกครับผม บาซ่านะก็เป็นมาเวสนะฮะ บวกห้าครับผม โซบาติดโซบาซิก บวกห้านะ มัลลิกครับก็เกเรตเบล เสียวว่ะ เฮเดอร์ แปดร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับผม อืม แปดร้อยหกสิบ เอ็ม กับเงินอีก หนึ่งร้อย เอ็ม ก็รวมๆแล้วประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ เอ็ม นะ แปดร้อยเก้าสิบ เอ็ม เหี้ยอะไรล่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่ากำไรนะครับผม กำไร เอามาครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งจุดสุดท้ายนี้ผมจะใช้มูลค่าในการแลกเปลี่ยนคือ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าใครที่สังเกตมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมเริ่ม อัดคลิปเนี่ยผมใช้มูลค่าเริ่มต้นที่ สองร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ สุดท้ายมาจบที่หลุยส์ซัวเรสบวกแปดนะครับ ได้มูลค่า สามพันสองร้อย เอ็ม ซึ่งคิดว่ากำไรจากการเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันคือ สามพัน เอ็ม ผมเลยคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องแลกสูงเสมอไปเพื่อกำไรแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับ เราแบบ แลกนิดๆหน่อยๆกำไรเราก็สูงได้นะครับ มาดูนะครับผมสำหรับสุดท้ายนะครับ มูลค่าในการแลกเปลี่ยนของจุดสุดท้ายนี้คือ ห้าร้อยสามสิบห้า เอ็ม นะ ก็ถือว่าเศษหนึ่งส่วนสามของมูลค่าที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ โอเคมาดูนะครับผม เราจะได้สักเท่าไหร่กันนะ อ่าก็เป็นอาร์เซนอล บาร์ซ่า แล้วก็เชลซีนะครับผมยังไงก็เสียใจกับเชลซีด้วยนะครับ ที่พลาดแชมป์ให้กับอาร์เซนอลไปนะสำหรับ คอมมูนิตี้ชิลนะ โอเคเบนฟิก้าครับ เบนฟิก้าเป็นไกตันนะครับผมบวกสี่นะ อาร์เซนอลนะครับ ไล่ไปเลย อ้าว ซันเดอร์ลอต เซนเดอร์เซนเดอร์ลอตป่ะผมอ่านผิดนะเซนเดอร์ลอตนะ บวกแปดนะครับผม อ่านผิดขออภัยนะฮะ คนนี้ผมก็ไม่ทันนะ ไม่รู้จักด้วย โอเค บาซ่าครับหลุยส์ซัวเรสบวกสองนะครับ ฮะเซลซีครับผม ใคร อ๋ออันเดอร์โอของ ของเต้ <laughs> ของเต้นะครับบวกสี่ครับผม ราคาก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งของเต้นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้า เอ็ม หลุยส์ซัวเรสหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอ็ม แล้วก็ ยี่สิบสอง เอ็ม สำหรับไกตันนะอ่ะฮะ บวกแปดครับผม ราคา โอ้หกร้อยห้าสิบห้า เอ็ม เองนะ ก็กำไรนะฮะกำไรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผมผมคิดว่าสำหรับการแลกเปลี่ยนใน VVIP เนี่ย ยังไงมันก็กำไรแน่นอนนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ ช่วงนี้ใครโกยได้ให้รีบโกยนะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าอีกไม่นานก็คงปรับแล้วล่ะ นะฮะมาครับผม โอเคก็ยังไงสุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม RPTH Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็ติเตียนกันได้นะครับผมเพื่อให้เป็นการปรับปรุงในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ